สวัสดีช่องน้องฉงายฉายละครสั้นนะคะ ขณะนี้นะคะอยู่ที่วัดนามะตูมนะคะอำเภอพนัสนิคมจังหวัดชลบุรีนะคะ วันนี้จะพามาชมเมรุเผาศพหลังเก่านะคะ ที่ปัจจุบันเนี่ยหรือเมื่อเมื่อ แปด ปีที่แล้วนะคะ ได้ถูกบูรณะใหม่นะคะ จากเมรุเผาศพนะคะ กลายเป็นที่ปฏิบัติธรรมนะคะของหลวงพ่อขวัญชัยนะคะ หรือพระอาจารย์ขวัญซึ่งท่านเนี่ยเป็นเจ้าอาวาสของวัดนามะตูมนะคะ เดี๋ยวจะพาเข้าไปชมด้านในกันค่ะ แล้วนี่ก็คือบริเวณทางเดินที่จะเข้าไปชมเอ่อเมรุเผาศพหลังเก่านะคะ ก็ข้างๆด้านซ้ายก็คงไม่ต้องบรรยายอะไรมากนะคะ ก็อย่างที่ทุกคนเห็นกันนะคะว่ามันคือสถานที่อะไรนะคะ ก็บอกเลยว่าถ้าเกิดเป็นสมัยก่อนเนี่ย ก่อนที่จะบูรณะเป็นที่ปฏิบัติธรรมเนี่ย คือบริเวณเนี้ยค่อนข้างที่จะน่ากลัวเลยเลยทีเดียวนะคะ โดยเฉพาะนี่นะคะ เมนนะคะเนี่ยถ่ายให้ดูเลยว่าเนี่ยเป็นเมนจริงๆ เมนนี้คือเมื่อสมัยก่อนเนี่ยใช้จริงเผาจริงนะคะ เพราะว่าที่วัดเนี่ยมีเมนนี้เพียงแค่เมนเดียวนะคะ แต่ปัจจุบันเนี่ยวัดเขาได้สร้างเมนเผาศพหลังใหม่ขึ้นมานะคะ หลังนี้ก็เลยตกแต่งภายในอย่างสวยงามค่ะ ก็คือไม่ได้น่ากลัวแล้วนะคะ แล้วก็พระอาจารย์นะคะ ท่านก็ใช้เป็นที่ปฏิบัติธรรมนะคะ นี่นะคะจะเห็นได้ว่าส่วนนี้นะคะนี่คือประตูค่ะ ประตูของเตาเผาเลยนะคะนี่ค่ะเตาเผา ก็ภายในนี้นะคะ ก็จะมีรูปภาพที่เกี่ยวกับประวัติของพระอาจารย์นะคะเดี๋ยวอ้อมไปดูอีกฝั่งกันนะคะ อีกฝั่งหนึ่งค่ะว่าน่าจะเป็นห้องที่ท่านใช้ปฏิบัติธรรมนะคะอ๋อฝั่งนี้นะคะเป็นห้องที่ท่านใช้ปฏิบัติธรรมนะคะ เดี๋ยวไปชมภายในกันค่ะ นี่นะคะก็สะอาดสะอ้านนะคะ ก็อย่างที่บอกว่าไม่ได้น่ากลัวแล้วนะคะ ท่านใดที่แวะมาเที่ยววัดนามะตูมนะคะ มาสักการะพระบรมสารีริกธาตุนะคะ ท่านก็สามารถเดินเข้ามาชมในเมนส่วนนี้ได้นะคะ ก็คือเขาก็เปิดทุกวันนะคะ ไม่ได้ปิดนะคะก็ขอบคุณสำหรับทุกท่านที่เข้ามาชมช่องเล็กๆของเรานะคะ ช่องน้องฉงายฉายละครสั้นสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ